มาเลยครับอุดรรถบ้านครับ มาอีกแล้วครับ เอารถสวยราคาเบาๆมาเสิร์ฟกันเลยครับผม คันนี้ครับ ราคามอไซค์ครับ TOYOTA SOLUNA หยดน้ำครับผม ปี 2000 ครับ ตัวท็อปสุดครับ 1.5 GLi Auto ครับ นี่ครับเกียร์ออโต้ Airbag ABS ครับ ตัวท็อปสุดๆเลยครับผม คันนี้ครับพิเศษสุดๆครับ ราคาเบาๆครับ สีสันสวยภายในสดครับ ได้ยางใหม่ 4 เส้นครับ Bridgestone Ecopia ปี 2022 ครับ แค่ยางนี่ก็คุ้มแล้วครับผม รถพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่ทันทีไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ ไปกันเลย
โซลูน่าหยดน้ำคันนี้ครับ สีน้ำเงินแก้วสวยสดใสครับผม หล่อเท่มากๆเลยนะครับ สีนี้ครับผม ยาง Bridgestone Ecopia ครับ 2022 ครับ ใหม่เอี่ยมทั้ง 4 เส้นเลยครับ ยกชุดครับ นี่ครับ รถมีเสน่ห์มากนะครับ ตัวถังเดิมบางสนิททั้งคันครับ ไม่มีชน1,000,000%ครับ มีชนยินดีรับคืนครับผม รถชนไม่เอามาขายนะครับ 1.5 GLi Auto นี่เป็นตัวท็อปสุดเลยฮะ ออปชั่นนี่ฮะ Airbag ABS ด้วยนะครับผม ภาษีฮะกลางปีครับเดือนกรกฎาครับผม ใช้ไปเลยครับ ประหยัดมากฮะปีละ 700-800 เองนะครับ ภายในนี่งามมากเลยนะครับผม เครื่องเสียงบลูทูธครับ เลขไมล์ครับ 280,000 กิโลครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะฮะ นี่ ตัวท็อปเลยฮะ ไฟฟ้าทั้งคันครับ ดูฮะสภาพเบาะโซลูน่าเบาะตัวนี้เบาะเดิมๆฮะแผงประตูแบบนี้ครับ สวยกว่านี้จะหาได้ไหมครับ รับรองครับผม สวยงามมากฮะคันนี้ฮะ สดจริงๆครับ ชมภายในได้เลยครับ ส่งประกวดได้เลยฮะ เบาะนี่นั่งเด้งๆเลยนะครับ ดูครับประตูไม่มีตกนะครับผม ภายในสดมากๆครับ บอดี้ก็เดิมฮะ ภายในก็สวยครับคันนี้ มาดูห้องเครื่องกันครับ ไฟหน้าไฟตาครับผมหน้าตาหล่อครับ ไฟหน้าใสๆเลยครับ รถไม่มีชน1,000,000%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับผมเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับ ห้องเครื่องเดิมครับผม ไม่มีการชนหน่งชนหนักแดงสิ้นนะครับ บางสนิทครับ นี่ครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ไปลองขับกันเลยครับผม นี่ครับ ดูเข็มไมล์เอานะฮะ ดูฮะ ผมกดไปเท่าไหร่ฮะ ดูครับ รถไซส์นี้ครับผม ขับขี่ได้ใกล้ไกลได้หมดครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะฮะ เครื่องเสียงพร้อมบลูทูธฮะ ฟังเพลงดูหนัง MV จัดไปครับผม นี่ครับ ขับขี่ได้หมดครับ ดีกว่าซื้อมอไซค์ครับ ในราคาแบบนี้ครับ รับรองครับ สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ครับ หาไม่ได้ง่ายแน่นอนนะครับ สุดคุ้มเกินราคาครับ รถคันนี้ครับ พร้อมใช้พร้อมขายพร้อมจัดส่งทันทีครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ หรือจะมารับที่อุดรก็ยินดีครับ ไม่มีปัญหาครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ